สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆค่ะ มาพบกันเช่นเคยยามเย็นนะคะทุกคน วันนี้ก่อนจะสวดมนต์เย็น เราก็จะมาทบทวนเรื่องธรรมะนะคะทุกคนคะ ธรรมะเพื่อการพัฒนาตนสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เรื่องไตรสิกขานะคะ ก็คือเรื่องศีลสมาธิแล้วก็ปัญญานะคะทุกคน ก่อนจะอ่านก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้อากาศเมืองไทยก็ร้อนมากเลยนะคะ ดิฉันก็ทำงานในสวนนิดนึง ไปซื้อของให้แมวซื้อของอะไรนิดหน่อยก็โอ้โหกลับมาก็รู้สึกว่าปวดหัวนะคะ ทุกคนมีอาการแบบ รู้สึกว่าจะปวดศีรษะและปวดตรงท้ายทอยนี่นะคะ จะเหมือนแบบช่วงนี้จะปวดเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวพอเราสวดมนต์เสร็จก็จะต้องแบบว่าทานยาสัก1เม็ดนะคะ ตอนนี้ก็ทานโกเฟนนะคะ คือช่วยให้เราเขาเรียกว่าแก้ปวดแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคนไมเกรนอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคนคะ อันนี้เราอ่านไปถึงไหนเอ่ย อ่านไปถึงหน้าไหนคะ ทุกคนมาทบทวนด้วยกันนะคะอ่านธรรมะวันละนิด ธรรมะช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เพื่อนๆเวลาเรามีทุกข์ หนทางดับทุกข์ของเราก็คือสวดมนต์นะคะ สวดมนต์จะเป็นเรียกว่าที่พึ่งสุดท้ายที่พึ่งทางใจนะคะ ทุกคนเวลาที่เราทุกข์มากๆ เสียใจมากๆ หรือว่าชีวิตเราตกต่ำมากๆ ย่ำแย่มากๆเลยเนี่ย เราจะต้องธรรมะนะคะ ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ สวดมนต์ภาวนาแล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ ทุกคน แล้วจิตใจของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะวันนี้จะอ่านเกี่ยวกับเรื่อง บทที่ 4 นะคะ ทุกคน ก็จะมีอาการแบบมึนๆหัวนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไฟตรงนี้มันจะสูงนิดนึง แล้วก็ทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือนะคะ ทุกคน ก็จะอ่านไปกับเพื่อนๆนะคะ อ่านธรรมะไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาอ่านธรรมะแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อน ในหน้าที่แห่งนี้ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีทุกข์ไม่มีทางออก หรือว่าไม่ว่าจะมีทุกข์ทางไหนก็แล้วแต่เรื่องใดก็แล้วแต่นะคะ แต่ละคนจะมีความทุกข์ชีวิตจะมีความแตกต่างกันไป แต่ว่าเราก็มาศึกษาธรรมะเพื่อเราจะได้มีกำลังใจแล้วก็มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะคะ อันนี้เราก็จะอ่านไปด้วยกันนะคะ เรื่องฝึกสมาธิถูกต้องนะคะ ปัญญาคือความเห็นแจ้งก็เกิด อ่านไปบางทีสมองนี่ก็คิดตามไม่ทันนะคะ เพื่อนๆก็จะอ่านไป ก็ค่อยอ่านไปนะคะ หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อท่านนั่งอยู่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยค่ะ เหมือนหน้าปกเลยนะคะ ทุกคน เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิดีแล้ว ย่อมเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ก็คือถ้าจิตเรานิ่งแล้วก็มีสมาธิ เราก็จะมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเราจะมองเห็นทางแก้ปัญหานั้นๆนะคะ ทุกคน อันนี้ตามความเข้าใจของดิฉันนะ ความเกี่ยวเนื่องกันในระหว่างสมาธิสิกขากับปัญญาสิกขา เมื่อจิตเป็นสมาธิแท้จริงแล้วเป็นการง่ายดายที่สุดที่จะมีการเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ถ้าถือเอาตามคำของพระพุทธเจ้าแล้วท่านตรัสไว้เสียเลยทีเดียวว่า เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ท่านตรัสไว้สั้นๆอย่างนี้ แต่โดยกิริยาอาการนั้นท่านหมายถึงอาการที่จิตประกอบด้วยสมาธิ ในลักษณะที่เป็นการพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ถ้าจิตมีลักษณะเป็นสมาธิในลักษณะเช่นนี้แล้ว ก็จะรู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงมา ตามที่เป็นจริงมาได้ เมื่อจิตไม่พร้อมปัญหาเกิดก็ยากจะแก้ เมื่อจิตไม่พร้อมปัญหาเกิดก็ยากจะแก้ ก็คือถ้าจิตเราไม่นิ่งแล้วก็จิตเราฟุ้งซ่านทำให้เราไม่มีสตินั่นเองนะคะ มีปัญหาเราก็ไม่สามารถจะแก้ได้นั่นเองนะคะ นี่ท่านจะหมายถึงว่าถ้าเราจิตเรานิ่งแล้วก็เรามีสติ เราก็จะสามารถแก้ปัญหา นั้นได้นะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กหรือใหญ่นะคะ เราก็จะสามารถแก้ได้ ก็คือถ้าเรามีจิตแล้วก็มีสติ มีสมาธิทำให้เรามีสตินั่นเองนะคะ ข้อนี้มีความลับอยู่หน่อยหนึ่ง คือว่าเรื่องอะไรอะไรที่เราอยากจะรู้หรือปัญหาที่เราอยากจะสางนั้น ตามปกติมันฝังตัวประจำอยู่ในใจของเราทั้งนั้น เราอาจไม่รู้สึกก็ได้ คือมันอยู่ใต้สำนึก หรือที่เรียกว่า โอ้โห ทุกคนภาษาอังกฤษนะคะ อ่านไม่ออก sub แล้วก็ con subcon ทุกคนที่ฉันอ่านไม่ออกนะคะ subconsci แล้วก็ ous นะคะ อ่านว่าอะไรไม่ทราบนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ก็กล่าวว่ามันยังคงมีอยู่นั่นแหละ โอ้ พระท่านก็ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ดิฉันอ่านไม่ออกนะทุกคน อ่านแต่กลัวไม่ถูกนะคะ ขออภัยด้วยนะ ปัญหาอะไรที่สำคัญมากที่เราเดือดร้อนมากที่ต้องสะสางเพื่อหาคำตอบให้ได้ หรือแม้ที่สุดของมันชวนรู้ น่ารู้ก็ตาม หรือมันรบกวนความสงสัยไม่มีที่สุดก็ตาม ตัวปัญหานั้นมันเกี่ยว ตัวปัญหานั้นมันเก็บตัวอย่างซ่อนอยู่ภายใต้สำนึกเรื่อยไปตลอดเวลา ในขณะที่เราตั้งใจสะสางให้ออก มันก็ไม่ออก เพราะเหตุว่าบางสิ่งบางอย่างยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่บริบูรณ์ มันยังไม่พร้อมบริบูรณ์ โดยเฉพาะก็คือความเป็นไปของจิต ในขณะนั้นยังไม่เหมาะสมที่จะสางปัญหานั้นออกนั่นเอง ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งครุ่นคิดว่ามีปัญหาให้คิดต้องเตรียมจิตให้นิ่งก่อน ด้วยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ โอเค ทุกคนคะ วันนี้ก็จะอ่านแค่นี้นะคะ ก็คือ เรื่องสติแล้วก็ถ้าเรานิ่งแล้วก็เรามีสมาธิ เราก็จะสามารถแก้ปัญหานั้นๆได้ ไม่ว่าปัญหาอะไรแต่ละคนก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไปนะคะ ทุกคน ทุกอย่างก็จะมีทางออกนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้สมาธิสติแล้วก็เราก็จะเกิดปัญญานั่นเองนะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ว่าเราจะหาทางออกยังไงนะคะ เหมือนดิฉันตอนนี้ดิฉันมีปัญหา ก็ยังแก้ไม่ได้นะคะ ทุกคนขออภัยนะคะ ปัญหาของดิฉันก็ยังแก้ไม่ได้ ก็ยังรอเวลาแก้นะคะเพื่อนๆค่ะแต่ละครอบครัวแต่ละบุคคลแต่ละท่านแต่ละเรื่องแต่ละราวทุกคนจะมีปัญหาแตกต่างกันไปนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนดิฉันก็มีปัญหา ปัญหาซ้ำปัญหาซ้อนนะคะ ทุกคนแก้ไม่จบ แก้ไม่ตก ก็ยังต้องมีปัญหาเก่าจบปัญหาใหม่ก็ตามมา ทุกคนค่ะไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันนะคะ ดิฉันก็ทำไมถึงอยู่มาได้ ก็คือใช้สตินะคะ ทุกคนใช้สติ ใช้สติ แล้วก็จะแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดนะคะ ปัญหาเรื่องครอบครัว สามีต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกคน ในขณะที่เมื่อก่อนนั้นเราอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวไม่ได้แยกจากกันไปไหน ก็ไม่ได้คิดว่าปัญหาอะไรแบบนี้มันจะเกิดขึ้นมานะคะ แต่พอมันเกิดมาแล้วเนี่ยดิฉันก็คือต้องหาทางแก้ไขอะไรที่มันลงตัวที่สุดนะคะ เคยคุยกับสามีนะคะ คุยกับคุณลุงอูเวอร์ไว้ว่า เคยตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ ทุกคนอันนี้จะเล่าให้เพื่อนได้ฟังเนาะไหนๆก็มาฟังแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปสวดมนต์เนาะขออภัยนะคะ พัดลมเป่ามา เราเคยวางแผนชีวิตกันไว้นะคะ ว่าวันหนึ่งเราจะไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดของดิฉันนะคะ คือที่โคราชนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ช่วงที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่พัทยาก็คือ เราก็จะวางแผนไว้ว่าหนึ่งเมื่อลูกเรียนจบแล้ว ลูกมีงานทำลูกเป็น คือมีให้ลูกส่งลูกให้ถึงฝั่งแล้วเนี่ยนะคะ พวกเราก็จะขายบ้านที่นี่นะคะ ครั้งแรกเลยดิฉันก็มีบ้านตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรใช่ไหมคะ ทุกคนวางแผนกันไว้ดิบดีแล้วนะคะ ซื้อบ้านไว้ที่โคราชหนึ่งหลังแล้วนะคะ ทุกคนซื้อไว้ใกล้ๆเมืองโคราชเลยนะ ซื้อตรงไม่ไกลจากป่าช้าจีนนะคะ ตอนนั้นซื้อไว้หนึ่งหลังนะคะ ราคา2 ล้านกว่าบาทเนาะคุณลุงอูเวอร์ก็เป็นคนซื้อไว้นะคะว่า โอเค วันหนึ่งเมื่อทุกอย่างลงตัวเสร็จแล้ว เราจะขายทุกอย่างที่พัทยานะคะดิฉันกับลุงก็จะไปใช้ชีวิตเขาเรียกว่าบั้นปลายไปใช้ชีวิตอยู่ที่โคราชกันนะคะ ทุกคน ก็ช่วงที่อยู่พัทยาเราก็จะมีเขาเรียกว่ามีรายจ่ายมีอะไรต่างๆ นานาใช่ไหมคะดิฉันก็จะเป็นคนที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรียนเรื่องอะไรต่างๆ ก็จะพยายามเขาเรียกว่าประคับประคองนะคะ ทุกคนประคับประคองชีวิตมาจนวันหนึ่งเกิดเรื่องราวที่เราไม่คาดคิดนะคะ นั่นแหละ เมื่อคุณแม่ของคุณลุงเสียนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีโรคระบาดมาพอดีนะคะ คุณลุงก็อยู่เมืองไทย1 ปี ช่วงที่มีโรคระบาดนี้แล้ว หลังจากนั้นคุณลุงรู้สึกว่าคุณลุงจะไม่มีเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างค่าใช้จ่ายอะไรก็มีมาใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนคุณแม่อยู่มีรายได้มาจากต่างประเทศนะคะ คุณลุงมีรายได้ของคุณแม่มาอยู่ที่นี่ คุณแม่ก็อยู่สบาย คุณลุงก็ดูแลอะไรนะคะ จ้างคนมาดูแลนะคะ ทุกคนจ๋าบ้านหลังนี้ดิฉันก็ตอนนั้นปล่อยให้เช่าดิฉันก็อยู่อีกหลังหนึ่งข้างๆนะ ตอนนั้นคุณลุงก็เป็นคนรับผิดชอบนะคะ จ่ายเดือนหนึ่งเดือนละ25,000 คิดว่าจะซื้อบ้านหลังนั้นนะคะ ข้างๆกันนะ เป็นบ้านของคุณวินะคะ ดิฉันก็ทำสัญญาปีแรกปีหลังก็ไม่ได้ทำสัญญา เพราะคิดว่าซื้อแน่นอนนะคะ ก็จ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้ว วันหนึ่งพอเกิดเหตุการณ์โรคระบาด แล้วคุณแม่ของคุณลุงก็เสียนะคะ คุณลุงตัดสินใจนะคะ 1 ปีผ่านไปคุณลุงตัดสินใจกลับเยอรมันนะคะ ทุกคนจ๋าเนี่ย ตัดสินใจกลับเยอรมันเพราะหนึ่ง เรื่องค่าใช้จ่ายที่นี่อาหารการกินเบียร์แพงด้วยอะไรด้วย ไม่มีเพื่อนด้วยหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างนะคะ แล้วอากาศบ้านเราเหมือนมันร้อนขึ้นมาก แล้วทีนี้คุณลุงก็ไม่มีรายได้มาใช่ไหมเพราะคุณแม่ไม่อยู่แล้วนะ ทุกคนจ๋ามันก็จำเป็นต้องกลับเยอรมันนะคะ พอคุณลุงพูดดิฉันก็โอเค ให้คุณลุงกลับนะคะ ตัดสินใจ คุณลุงก็กลับเยอรมันนะคะ โอเค คิดว่า1 ปีแรกเลยนี่ดิฉันทำใจก็ไม่ได้นะคะ คือคนเราไม่ได้เตรียมล่วงหน้ามาก่อนว่าวันหนึ่งจะต้องแยกกันอยู่นะคะ คืออยู่ที่นี่อยู่กับแมวอยู่กับคุณลุงอยู่กัน เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดเวลา แล้วลูกสาวก็บางครั้งเขาก็มาอยู่ด้วย บางครั้งเขาก็ไปอยู่ที่กรุงเทพบางทีเขาก็ไปอยู่คอนโดอะไรของเขาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ก็คือลูกก็กลับมาจากเรียนจบแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาจากอเมริกานะคะ ทุกคนกลับมารับปริญญาได้เสร็จก็โควิดพอดีนะทุกคนโรคระบาดนะคะ เดี๋ยวจะนั่นนะคะโรคระบาดมาพอดีก็อยู่เมืองไทยมา2 ปี 3 ปี ก็คือทำงานที่กรุงเทพก็คือลูกดิฉันเป็นภูมิแพ้นะคะ ทุกคนเคยเป็นโรคหอบปอดไม่ดีนะ แล้วก็ป่วยบ่อย ก็คือไม่สามารถอยู่ที่กรุงเทพได้นะคะ ก็มาอยู่ที่พัทยานะ ก็มาทำงานที่พัทยาก็ทำได้ไม่นานนะคะร่างกายเขาอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงด้วยอีกประการหนึ่งนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ก็เลยมีช่วงหนึ่งที่มาอยู่ที่บ้านเลย แล้วก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรนะคะบางทีก็มีปัญหาเกิดขึ้นช่วงระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันก็คือหนึ่งเรามีตอนนั้นคุณลุงยังไม่กลับใช่ไหมคะทุกคนลูกสาวก็อยู่ดิฉันก็อยู่ ทีนี้รายได้ก็คือมาทางเดียวนะคะ ดิฉันมีรายได้คนเดียวนะคุณลุงก็จะมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยไม่เยอะมากนะคะ หลังจากนั้น พอคุณลุงตัดสินใจกลับ คุณลุงตัดสินใจกลับเยอรมันนะคะ ดิฉันก็อยู่กับลูกสาว2 คน แล้วก็ตัดสินใจกันว่าโอเค บ้านที่โคราช ตอนที่ลูกสาวไปต่างประเทศก็ขายนะคะ ขายให้ลูกสาวไปต่างประเทศนะ คุณลุงก็ยอมขายให้ลูกสาวไปต่างประเทศแล้ว แล้วก็เงินอีกครึ่งหนึ่งคุณลุงก็คือเก็บกลับไปที่เยอรมันนะคะ ดิฉันอยู่ที่นี่ก็คือ คุณลุงก็ส่งให้บ้างอะไรบ้างก็ดูแลกันมาตลอด แล้วดิฉันก็มีเงินเดือนมาทุกเดือนที่สามารถมาดูแลบ้านอะไรหลังนี้ได้นะคะ แต่ว่าเราก็มีภาระอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ กว่าลูกจะเรียนจบกว่าเราจะประคับประคองมามันมีบ้านหลายที่ค่าใช้จ่าย มันก็มีตามมานั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นความรับผิดชอบที่ดิฉันต้องสานต่อให้จบนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะขายที่นี่ทุกอย่างแล้วไปอยู่โคราชใช่ไหมทุกคนคะพอมาวันหนึ่งคุณลุงก็ไปอยู่ที่โคราชไม่ได้แล้ว เพราะว่าหนึ่งไม่มีเพื่อนสอง เสียงดังนะคะเขามีตัดถนนใกล้ๆนะคะคุณลุงก็เลยตัดสินใจขายอะไรแล้วก็เลยไม่ไปอยู่แล้วนะคะโคราชก็ไปอยู่ไม่ได้ทุกคนจ๋า ไปไปมาๆดิฉันก็ขายหลังนู้นหลังนี้ดิฉันทีนี้เหลืออยู่หลังนี้หลังเดียวนะคะทุกคน หลังนี้หลังเดียว ก็ตัดสินใจว่า เพราะว่าตอนนี้ ตอนที่อยู่ลูกอยู่สามีอยู่ก็ตัดสินใจกันว่าจะขายหลังนี้แล้วก็ไปซื้อหลังเล็กๆทิ้งไว้ ดิฉันก็จะตามคุณลุงไปอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะส่วนลูกสาวดิฉัน ก็ถามเขาว่าอยากจะอยู่ไทยไหมเขาลูกสาวบอกว่าไม่อยู่นะคะหลังนี้มันก็ใหญ่เกินไปมันดูแลลำบากเขาดูแลไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนไหนจะต้องดูแลไหนจะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยนะคะทุกคนค่ะ มันก็ต้องมี เงินที่เข้ามาตลอดมีสามีรวยๆมีเงิน support เยอะๆเราถึงจะอยู่ที่นี่ได้นะทุกคนดิฉันก็ประคับประคองมานะคะตอนนี้ก็ยังประคับประคองอยู่นะคะ จนมาวันหนึ่งเนี่ยนะคะทุกคนจ๋า ปัญหาก็เกิดอยู่ๆลูกดิฉันก็เสียนะคะนี่ ก็เลย สิ่งที่เรา ไม่คาดคิดนะคะมันก็เกิดขึ้นได้เสมอกับชีวิตของเรานะคะ ดิฉันก็พยายาม ตอนนี้สวดมนต์ภาวนานะคะทุกคน ธรรมะก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของดิฉัน เป็นที่พึ่งสุดท้าย ว่าอย่างนี้นะคะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชีวิตในตอนที่เราสูญเสีย ลูกเป็นความหวังของเรานะคะลูกนี่เป็นความหวังสุดท้ายของเราที่เราพยายามเหนื่อยมาสู้มาตลอดอายุจนตอนนี้50ใช่ไหมคะดิฉันสู้มา20ปีนะคะสู้มาเพื่อลูกนะคะทุกคนคะ สู้มาอดทนมาบางทีอาการของเราไม่ค่อยสบายไม่อะไรเราก็จะแบบเราต้องอยู่อีกนะเราต้องแข็งแรงเราต้องออกกำลังกายนะเราต้องอยู่ดูลูกก่อนนะอยากเห็นลูกเห็นหลานอยากเห็นครอบครัวเขา อะไรแบบนี้นะคะทุกคนนี่แหละวันหนึ่งเราก็เมื่อเราเจอปัญหา ลูกไม่อยู่แล้วนะคะเรามีลูกคนเดียวนะตอนนี้หัวใจเราก็ คือดวงใจเราสลายไปเลยนะคะทุกคน แต่ว่าชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปใช่ไหมคะเราต้อง เนี่ยค่ะ ธรรมะนะคะทำให้เราเกิดสตินะคะเพื่อนๆค่ะธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ตอนนี้สามีก็อยู่ไกลนะคะ เขาจะมาปลอบใจอะไรของเราได้ทุกวันก็ไม่ได้แกก็ต้องทำงานหนักนะคะทำงานหนักก็ต้องดูแลตัวเองอีกนะคะอยู่เมืองไทยเราดูแลแกทุกอย่างพอไปอยู่ที่ต่างประเทศ ทำงานบางทีก็ไกลบางทีก็ไปอยู่ต่างเมืองอะไรนะคะแกก็ขับรถไกลแกก็คืออยู่เมืองไทย10ปีไม่เคยทำงานนะทุกคนค่ะคุณสามีคุณลุงก็สู้มากทุกคนค่ะสู้มากเลย นี่แหละ ตอนนี้ต่างคนก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็เป็นกำลังให้กันและกันดิฉันอยู่นี่ตอนนี้ก็อยู่กับแมวนะคะมีแมวเป็นเพื่อนนะคะทุกคนตอนนี้ทำใจได้แล้วคือ ตัวเราเวลาเราอยู่นิ่งๆ คนเดียว เราจะมีสมาธิ เราก็จะมีสติ ปัญหาเราจะค่อยๆ แก้ไป เราจะเห็นทางออกนะคะทุกคน แต่ถ้าเราใช้ให้คนอื่นมาใช้สติคนอื่น หรือสมองคนอื่นมาช่วยตัดสินใจเนี่ย เราจะแก้ปัญหานั้นไม่ได้นะคะ มันจะทำให้เราสับสนวุ่นวาย เขาเรียกว่าสติเราเลยเถิดไปใหญ่โตเลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ก็ได้ธรรมะสวดมนต์ไหว้พระนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา เป็นที่พึ่งสุดท้ายของชีวิตนะคะ ในวันหนึ่งที่เราสูญเสียหรือว่าเราเสียใจหรือว่าชีวิตเราไม่เจอทางออกนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆน่ะลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ อ่านธรรมะ สวดมนต์ภาวนาทุกวันนะคะ แล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เดี๋ยว พอเราทำไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะ ทุกคน เรียกว่าบุญกุศลที่เราได้สวดมนต์ภาวนาเนี่ยก็จะกลับมาช่วยให้เราเนี่ยมีสติแล้วก็ชีวิตของเราจะค่อยๆ เจอทางออกนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปสวดมนต์นะคะ พูดคุยกันนิดนึง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไปสวดมนต์ภาวนาด้วยกันจ้า